สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีไส้กรอกลูกชิ้นนะครับ ปิ้งนะครับผู้ชมราดซอส แบบเข้มข้นเลยนะครับผมนี่คุณผู้ชม ดู
โอ้ย
อันนี้ลูกชิ้นแดงนะครับผม
นึกว่าหมาล่า
อันนี้เป็นไส้กรอกนะครับ
ชีส ใช่ไหม
ไม่รู้ชีสหรือไม่ชีส
ไส้กรอกไก่
อันนี้เป็น
ปูอัด
มาไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับผม
กินเลย อันนี้ลูกชิ้นเนื้อนี่
มีเนื้อมีหมูมีปลาใช่
ใช่ละอันนี้เนื้อ
เข้มข้นเผ็ด
แดงเดือดอะ
ร้อนจริง
คนจริงน้ำจิ้มเลย
เราชิมเนื้อก่อน
อร่อย เนื้อแน่นมาก
จิ้มเหรอ
อยู่ในปากเนี่ย
หมดเดี๋ยวเสร็จแล้ว
<laughs> มันจะแบบว่ามีเอ็นหน่อยนะพี่เกม
มันตั้ง4 ลูกนะทำไมหมดเร็วจังอะ ฮะ
อยู่ในปาก
โอ้เร็วมากเลยคุณผู้ชม
เนาะมันมีเอ็นอร่อยมากเลย
อร่อยอยู่
ไม่ต้องถามหรอกผมหิวข้าว
ถือว่าอร่อยคุณผู้ชมลูกชิ้นอร่อย
ปูอัดก็อร่อย
หอมอ่ะ คุณผู้ชม ลูกชิ้นมีความหอมแบบหอมเนื้อ
มีเอ็นแบบ กรุบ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 เลย
พริกไทยอะไรเงี้ย ไปเดินงานไม่ได้กินอะไรนะคุณผู้ชม เก็บมากินที่บ้านเนี่ย
โอ้พนักงานใหญ่อ่ะ
ไม่งั้นจะอิ่มก่อน
เดินไปโลโลเดินรอบงานเนาะ นี่เอ็นอร่อยเอ็น ตัวนี้ผมชอบซื้อกินบ่อย ลูกชิ้นแดง
ตอนที่น้ำจิ้มเขาร้อนๆอ่ะ อยากจะกินแบบหน้าร้านเลยคุณผู้ชม
มันหอมมากเลย
เข้มข้น ดู
แดงมากเลย ลูกเดียวเลยไม่กินเราสองลูกเลย
ไม่มีชีสคุณผู้ชม
เนาะ
ถ้ามีชีสอร่อยผมชอบชีส
มันเป็นแบบฮอทดอกไก่อะ อันนี้เต้าหู้เหรอ
อันนี้ปลา
ปลาเหรอ
เอามา2 ไม้
อ๋อ
อย่างละ2 ไม้เอาไม้พี่เนี่ยไม้หนึ่ง
นี่ขนเลยเนี่ย ขนเลยเนี่ย
ขนแม่ค้าหรือเปล่า
<laughs>
นะ
เนี่ย โอ้โห
แม่ค้าให้ขนมา
ติดมาเป็นเส้นเลยนะ
แม่ค้าสวยเลยนะ
ปลาอร่อย
แม่ค้าสวยนะ
แม่ค้าสวยลูกชิ้นอร่อยถือว่าเด็ด
เดี๋ยวพาไปดูพรุ่งนี้กัน
พาไปดูแล้วก็ไปกับเขาเลย ไปเจอ
จะไปได้ไงหน้าอย่างนี้เขาไม่เอาหรอกคุณผู้ชม
หน้าอย่างนี้เขาชอบ หล่อๆคมๆเข้มๆ <laughs> ลองปลานี่ปลาอร่อยเนี่ยมันนุ่มอ่ะ
อ้าวเห็นไปป้อน อาหารกระต่ายไหมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไปตอนไหน
ไปกับแม่
ตอนกลางคืนเหรอ
ไป 2 ทุ่มไปกับแม่
ผมไปตอนกลางวัน ตอนกลางคืนคนเยอะ
ไปดูคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตเขาฟรีคืนแรกอ่ะ เขาเข้าไปดูฟรี
แม่แหกมาแล้วเมื่อคืนแรกแล้วเนาะ
แหกมาเป็นช้าจังอ่ะ ผม4 ไม้แล้วเนี่ย
กินได้กินไปเถอะ
<laughs> ให้ลองปลาปลาอร่อยมากเลย <laughs> น้ำนุ่ม
เมื่อไหร่ไอ้นนท์ดัดฟันจะรู้สึก
ก็ถ้าจัดฟันนะผมน่าจะไม่ได้มาถ่ายพี่เกมสักครึ่งเดือน
ทำไม
ไม่ก็เดือนนึง ก็ดูสภาพฟันดิ
อีก10 ปีค่อยจัด นั่นน่ะ
ก็ต้องหีบจัดตอนจริงๆมันยังหนุ่มๆอยู่เดี๋ยวมีคนมาจีบ เข้าใจเปล่า
จัดได้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
มันจะไม่ดีได้ไงทุกวันนี้ก็
เนื้อปลานุ่มมากคุณผู้ชมลูกชิ้นปลา
เรื่องจริงนะบอกแล้ว <laughs> ที่ปาก
อยากให้ใครมาเช็ดสักคนอ่ะ เรากินได้หมดนะวันนี้
กินผมไม้5แล้ว
ประมาณ20 ไม้
เขา10อ่ะ ชอบปูอัดกับปลาสุด เพราะมันนุ่ม
ปูอัดมันหวานก็มันนุ่มไง สะใจน้ำจิ้มมากๆคุณผู้ชม น้ำจิ้มเนี่ยมันเด็ด
เข้มข้นอ่ะ
นี่เดี๋ยวลองชิมลูกชิ้นแดงหน่อยสิ อร่อยเปล่า
แดงก็อร่อย
หนึบนุ่ม
ไอ้แบบเนี้ยพี่เกมไอ้แดงแดง
แป้ง นั่นเลย
แดงแดงนี้เขาจะเอาไปยำมากกว่า ยำลูกชิ้นเคยกินไหมยำลูกชิ้นยำแซ่บๆเนี่ยอันนี้อร่อยมากเลย
เกิดมา30 ปีบ่เคยกินยำลูกชิ้นกะ
ครับครับ ใครจะไปรู้40-50 ปีอาจจะไม่เคยทำอะไรสักอย่างนึง
ผมยังตามหา ลูกชิ้นที่มันเป็นแบบ ลูกชิ้นแบบ รสเข้มข้นนะคุณผู้ชมลูกชิ้นเนื้อแบบเลยรสเข้มข้นเลยอะ ที่แบบที่เขามาใส่ลูกชิ้นแชมป์เมื่อก่อนอะ มันจะอร่อยมากมันจะหวานแล้วก็ แน่นๆเลยเนื้อ
จำได้เคย
ยี่ห้ออะไรนะ
พี่เกมเคยเอามารอบหนึ่ง
ไม่เคยเอามาไม่เคยเจอเลย
ผมจำได้ว่าเคยกินแน่นๆอย่างนั้นอะ
มันจะอร่อยมากคุณผู้ชม เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวก็หอม
ทำเอง
เอามาปิ้งก็อร่อย
ทำเอง
แต่ไม่เคยเจอเลย ผมจำยี่ห้อไม่ได้ ปกตินะ สามไม้ก็อิ่ม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ในเนื้อ
7 ไม้
เนื้อ
เนื้อก็อร่อยเอ็นเยอะดีชอบ เห็นมาเล็กๆอย่างนี้นะหนักมากเลยนะ
มันนุ่ม
อันนี้อร่อยไหมเนี่ย ยังไม่ได้กินเลย
หลาย มันอร่อยที่น้ำจิ้มคุณผู้ชม
กลิ่นเหมือนฮอทดอก
น้ำจิ้มมันพาอร่อย
ลมควัน
คือแม้ไส้กรอก ลูกชิ้นจะมีแต่แป้งถ้าน้ำจิ้มอร่อยมันก็อร่อยไปครึ่งหนึ่ง
เนาะ ถ้ายิ่งแบบแป้งเยอะๆน้ำจิ้มไม่อร่อยเงี้ย แซ่บ เกือบหมดมันเนี่ย
เดี๋ยวขอเก็บให้คนที่บ้านนิดนึง
ไม่ทั้งหมดไปเลย
เดี๋ยวลามอ่ะไป นี่คุณผู้ชมดูมันติดน้ำจิ้มเข้มข้นนะคุณผู้ชมติดแบบ
เยอะจัง
เอาไหนอันนี้อันนึง หรือจะพอ
พอแล้วงั้นอ่ะ
พอเหรอ แย่เลยหนาว
กี่ไม้เข้าไปอ่ะ โอ้โห เป็น10
อ่ะ ข้อสอง ผมไปกินทอดหอยมาลืมบอก เมื่อกี้ อย่าไปดึงออกมาที่ดิน กี่ไม้ก็แค่นั้นแหละ
อิ่มอร่อยแน่น
โอ้โห คนละ7คนละกี่ไม้เนี่ย6-7 ไม้
ผมน่าจะ10 ไม้
เหรอ
โอ้กินเยอะมากเลยเนี่ย
กิน เดี๋ยวเหรอ
<laughs> น้ำจิ้มมันพาอร่อยอ่ะ
ฮะ โอเคครับวันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินไส้กรอกลูกชิ้นแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ